พยายามใช้เกียร์หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนาะถ้าเกียร์ออโต้นะคะ แต่เกียร์ธรรมดานี่ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าขับไม่เป็น เพราะเราขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เกียร์หนึ่งขึ้นมาเนาะ พอเราจะใช้ four wheel drive นะคะ ขับ four wheel นะคะ ก็มันก็ขึ้นมาได้ แต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้อ่าทรายนะคะ ต้องใช้ทราย ทรายช่วย แล้วก็จะเป็นเกลือพวกนี้ ถ้าที่ถนนใหญ่ก็จะใช้เกลือนะคะ แล้วก็ใช้ทรายเนาะ นะเขาจะขับรถกันแบบนั้นนะคะ ถ้าถนนธรรมดา ก็ อันนี้ก็คือว่าเดินไม่ได้เลยอะแตะไม่ได้เลยรองเท้าต่อให้มีรองเท้าตะปูแบบไหนก็แตะไม่ได้นี่ลื่นปรื๊ดเลยเนี่ย เนี่ย คนที่อยู่ต่างแดนนี่เขาจะรู้คนที่อยู่นานเขาจะรู้นะคะว่าการใช้ชีวิต ในหน้าในหน้าหิมะแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟกดติดตามเป็นกำลังใจมา Tang-danna ชาแนลนะคะ ชีวิตในต่างแดนแสนลำบากนะคะ ในหน้าหนาวไม่ได้ไม่ได้เรียบง่าย ไม่ได้ว่า จะเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรนะคะ ก็ต้องใช้ชีวิตปกติในการทำงานเหมือนกันนะคะ ต้องหาเงินต้องทำงานเหมือนกับเราอยู่ที่อื่นนะคะ ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเห็นไหม อันนี้ก็ พอหิมะละลายนี่ขนาดไม่ได้ใส่ถุงมือบวกสี่ยังเย็นเจี๊ยบเลย ใส่อยู่ข้างเดียว <laughs> ใส่ถุงมือข้างอีกข้างนี่เดี๋ยวต้องใส่ละไม่ไหวละ ลมมาอีกต่างหาก โอ้โห ลมมานี่ตุ๋ยเลยอะ่ะ เราไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวไง ใส่เสื้อตัวเดียววันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บนึง <laughs> เพราะว่ามันเย็นมือแล้วต้องใส่ถุงมือ โอเค ใส่ถุงมือแล้วรอดตาย นี่ขนาดบวกสี่นะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้นสนนี้เขาจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้ร่องรอยของ ร่องรอยเห็ดยังมีเหลืออยู่นะคะ นี่เห็ดพวกนี้เราไม่ทานนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ ซึ่งเป็นทางเดินของกวางเนาะ นี่ค่ะ หลังบ้านก็ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ บุคคลนิรนาม สวัสดีค่ะ บุคคลนิรนามนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาดูนะคะต้น ต้นสนนะคะ อายุที่ยืนยาวมากขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ ตอนนี้หลังบ้านเราก็เดินได้สบายแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางเดินกวางนะคะ นี่ กวางเขาก็จะชอบมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อให้เราขุดถนนขุดลอกยังไงเขาก็เดินตามทางเดิมของเขาเนาะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ เป็นรอยเดินกวางเนาะ ตรงนี้แล้วเราก็จะมีกระรอกอยู่ตรงนู้น แต่เราไม่ค่อยจะเห็นเขาเพราะอากาศมันเย็นเนาะเขาจะไม่ค่อยออกมาเนาะ แล้วก็ต้นสนพวกนี้อายุของเขาจะยืนยาวแล้วเขาจะผลิตเปลือกออกมาลักษณะแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมในการปฏิกิริยาของเปลือกต้นสนเนาะต้นสนนี่จะติดไฟง่ายนะคะ จะเป็นน้ำมันเนาะต้นสนนี่จะเป็นน้ำมัน เพราะฉะนั้นหน้าร้อนถ้าร้อนจัดๆนี่แดดร้อนจัดๆก็ สมัยจะมีอยู่ปีหนึ่งที่ว่าไฟไหม้ป่าเนาะดีเลยเก็บใกล้ๆบ้าน มันไม่มีให้เก็บเห็ดพี่พิมพ์ เห็ดนะหลังบ้านนี่ไม่มีให้เก็บหรอกนะมันไม่มีให้เก็บนะคะ เพราะว่า อืมศูนย์พันเมื่อก่อนยังพอมีให้เก็บบ้างช่วงหลังมันอุ้ยช่วงหลังเราไม่แน่ใจค่ะว่าศูนย์พันไปยังไงเนาะอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหลังบ้านที่กวางเขาชอบมาหลับมานอนมาเดินเนาะเป็นร่องรอยของกวาง เห็ดไม่มีให้เก็บนะคะ ก็จะเป็นป่าธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ธรรมชาติที่ที่เขาให้เราเนาะที่เขาให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์หลังจากที่หิมะตกพวกนี้เราก็ได้ออกมาเดินเล่น เก็บบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ก็จะอยู่ข้างล่างนี่เยอะแยะไปหมดนะคะ เราก็ได้เก็บก็แช่ฟิตเอาไว้เนาะธรรมชาติทำให้เรามีความสุขค่ะจ้าก็ได้เก็บบลูเบอร์รี่อยู่แต่เห็ดไม่มีให้